Hey, hey, I'm on vacation every single day 'cause I love my occupation. Hey, hey, I'm on vacation every single day 'cause I love my
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Teacher อันเช่นเคยนะคะ วันนี้ Teacher อันมาพบกับเด็กๆในรายวิชาภาษาอังกฤษ ว่าแต่วันนี้ Teacher อันจะพาเด็กๆไปเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ
สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในสาระที่สอง เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่นะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราอยู่ในสาระที่สอง และหน่วยที่สิบเอ็ด ชุมชนของเราค่ะ เมื่อกี้เราฟังนิทานเรื่องอะไรนะคะ กุ้งกิ่งรักเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ ตรงกับหน่วยเรียนรู้ที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้กันเลยค่ะ นั่นก็คือชุมชนของเรา ในชุมชนของเรามีสถานที่ต่างๆ มีบุคคลต่างๆ อยู่ในชุมชนมากมายหลากหลายเลยนะคะ หลังจากรับชมรับฟังนิทานกันเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้เตรียมแบบฝึกหัดสาระที่สอง ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบห้า ค่ะ หน้า ยี่สิบห้า มีเลขสองกับเลขห้าอยู่มุมขวาด้านล่างนะคะเด็กๆเดี๋ยวดิฉันจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้านี้ง่ายมากๆค่ะ แบบฝึกหัดหน้านี้บอกว่าให้เด็กๆค้นหาคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย O G แล้ววงกลม รูปภาพหรือคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย O G นะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ มีคำศัพท์คำไหนที่ลงท้ายด้วย O G บ้างคะ ถ้าเด็กๆสังเกตและเห็นแล้วให้เด็กๆเอาดินสอไปวงเลยค่ะ ถ้าเห็นคำศัพท์คำไหนที่ลงท้ายด้วย O G เอาดินสอไปวงได้เลยค่ะเอ มีคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย O G กี่คำคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบเก้า ค่ะ หน้านี้แบบฝึกหัดก็ง่ายเช่นกันกับหน้า ยี่สิบห้า เลยค่ะ เพียงแค่ให้เด็กๆวงกลมรูปภาพหรือคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย O P O P เด็กๆสังเกตและหาคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย O P นะคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วให้เอาดินสอไปวงได้เลยค่ะ วงกลมล้อมรอบรูปภาพหรือคำศัพท์ได้เลยนะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดวันนี้ของเราง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำแบบฝึกหัดสองหน้านี้เสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านมาให้ teacher ตรวจด้วยนะคะ เดี๋ยว teacher จะเตรียมสติกเกอร์น่ารักน่ารักไว้ตรวจงานให้เด็กๆนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของ teacher อันแล้วค่ะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าและครั้งต่อไปเลยนะคะ See you next time ค่ะเด็กๆ Goodbye.
Ay, ay, I'm on vacation every single day cause I love my occupation.